นายทำงานกับเจ๊มากี่ปีแล้วนะ จะสิบปีแล้วปะ
สิบปีแล้ว
สิบปีแล้วเจ๊ถามนายหน่อยว่าตั้งแต่นายทำงานกับเจ๊มาเนี่ยเจ๊ใจดีไหม
ดีไม่ดีมันจะอยู่ได้ยังไง
กูมั่นใจมากว่ามึงเป็นลูกน้องที่กูอ่ะใจดีที่สุด ที่กูมีลูกน้องมาเลยกูก็รักมึงเหมือนพี่เหมือนน้องถูกไหมไนท์ทีนี้เจ๊จะสอนไนท์อย่างนี้ว่า เวลาไนท์มีเมียนะมึงอยากอยู่กับเมียมึงแล้วเมียมึงเพิ่งคบกันแล้วมึงออกไปอยู่ด้วยกันเนี่ยแล้วสุดท้ายมันไปกันไม่รอดอ่ะแล้วมึงออกจากกูไปแล้วอย่างเงี้ยแล้วงานฝั่งนู้นก็ไม่มีอีกอย่างเงี้ยมึงจะทำไงก่อนตาย ถูกไหมไนท์เงินส่งที่บ้านเท่าไหร่เงินกินเท่าไหร่ตื่นมามีค่าใช้จ่ายแล้วถูกเปล่าเนี่ยแล้วดูดิเห็นไหมดีนะดีนะกูล้างมึงไว้ว่าไนท์มึงคิดดีๆนะแล้วเจ๊เตือนไนท์อ่ะไม่ใช่เพราะว่าเจ๊หาคนใหม่ได้อยู่แล้วไนท์ไนท์เข้าใจปะแต่
มี
กูอ่ะเป็นห่วงมึง
มีค่าใช้จ่ายไม่พออันนี้จะปลูกบ้านใหม่ปลูกบ้านยังไม่เสร็จเลยเนี่ย
เนี่ย แล้วตั้งแต่ยืมเงินกูไปกูเคยทวงมึงสักบาทไหม
ไม่มี
เคยทวงมึงสักครั้งไหมสิบปีเนี่ย
ไม่มี ไม่มี
เออแล้วมึงยังจะทิ้งกูไปอีกตอนนั้นเนี่ยนะมึงเนี่ยนะ
ไม่ได้ที เราก็ต้อง
ไม่ได้ทิ้งอะไรติด มึงอะแล้วเนี่ยสุดท้ายเมียมึงป่วยอะกลับบ้านแล้วมึงก็ไม่มีงานไม่มีเงินมึงจะคิดถึงกูไหมวันนั้นอะ
คิดเถอะคิดเถอะ
เอองั้นต่อจากเนี้ยคิดเยอะ
หล่นเกินไหม
คิดเยอะๆเลยคิดเยอะๆคิดเยอะ
ๆไอ้ห่า คิดเยอะๆคิดเยอะว่าอะไร
ๆอันไหนอันไหนไม่ถูกอันไหนถูกต้องตัดสินใจก่อน
นั่นหนักขึ้นกว่า ไม่จริงอ่ะ
ใช่นายมึงต้องใจเย็นๆ
ดูหลาหนาขึ้นเยอะเลย
เข้าใจไหมกูไม่ได้มานั่งทวงบุญคุณว่ากูดีกับมึงแล้วมึงทิ้งกูแต่กูรู้จักมึงดีมึงรักกูมึงไม่ได้อยากไปหรอกแต่มึงติด อ่านี่นี่กลับบ้าน
บ้า
เงินเดือนมึงโอนไปหมดแล้วเหรอ
เหลืออยู่แต่ได้ซื้อของซื้อยาให้แม่ซื้อไปซื้อมา หมดไปสี่ห้าพันแล้วเนี่ย
กลับกี่วัน
อาทิตย์เดียว
จริงเปล่า
จีไม่กลับมาไม่ได้บ้านก็ยังไม่เสร็จเนี่ยถ้าเสร็จขึ้นหรือเหลือขึ้นหรือ
แล้ว มีราคายังอยู่กูมาสิบปีบ้านมึงมีราคายัง
มีแล้วราคาแต่เหลือแต่เหลือแต่กับเออ
กลับมาบ้านนี้เนาะ
อาทิตย์หนึ่งกลับมาบ้านละกลับมาบ้านนี้ก่อน
กลับเจ็ดวันนะ โอ้ยกูเพิ่งโอนเงินเดือนให้มึงจ่าเพิ่งโอนเงินเดือนให้มันจ่าถามมันว่าเอาอีกไหมมันบอกไม่เอา
ตอนตอนแรกนึกว่านึกว่าเออไม่ชอบก็ได้มั้งตอนแรก
อย่างมึงเหรอจะไม่เอาเพิ่มไป
โอ้ครับ
บอกรักกูด้วย
ลา
มากอดกูด้วย เออ